สวัสดีครับวันนี้พบกับผมวิชัย ptt ครับ
ขาเสาเนี่ยเนี่ยเขาเบิ่งรอด
วันนี้เรามา ชมตัวเปิดข้างนะครับ เปิดข้างตัวนี้เป็นกว้างที่สองเมตร ยาวที่สี่เมตรนะครับเราเปิดสอง สอง สองช่วงนะครับ เป็นสองขยักนะครับ ตัวนี้ก็ เปิดได้สามทางเลยนะครับเปิดหน้าหลัง ไม่ใช่เปิดท้ายเปิดข้างนะครับ ตัวนี้ก็แบ่งเปิดได้นะครับเนี่ยครับ ดูนะครับนะครับ โอ้ยขอโทษที ครับ แบ่งเปิดเป็น ช่องๆก็ได้ครับ ตัวนี้เป็นเหล็กรางน้ำห้านิ้วเสริมด้วยสามนะครับ ตัวนี้ก็ ช่วงนี้ก็เหล็กขึ้นมากแต่ว่าเรายังขายย่อมเยาอยู่นะครับเราขายอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน ครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อได้ครับ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ ก็เพลาขนาดใหญ่ครับตัวนี้เป็นเพลาสองนิ้วครึ่งนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับกว้างสองเมตรยาวสี่เมตรนะครับ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับไม่ไกลส่งฟรี นะครับเปิดข้างได้นะครับ เปิดข้างแบบนี้นะครับมีเหล็กฉากมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมเอาลงก่อนนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทรวิชัยนะครับ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด คันนี้มีรถพร้อมส่งนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ สั่งแล้วได้รถเลยนะครับ โทรมานะครับ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด นะครับ นะครับมีไฟท้ายมีสะท้อนแสงแถมให้นะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ไฟท้ายอดใจรอนิดนึงครับผมสั่งมาอยู่นะครับเดี๋ยวได้นะครับผม จริงๆไฟท้ายก็เราก็เป็นส่วนแถมนะ ก็ ประมาณนี้ครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ครับ เหล็กรางน้ำนะครับข้างบนนะครับเหล็กรางน้ำนะครับ รถพร้อมส่งนะครับ สนใจก็ติดต่อครับวิชัยนะครับ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด นะครับ ทักมาได้เลยนะครับสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงแค่นี้ครับ โอ้ย สวัสดีครับ